แวะมาลงชื่อรอ test เกมจำลองการใช้ชีวิตสุด cute อย่าง Heartopia กันได้แล้วนะคะ เมื่อค่าย XD Game ประกาศเตรียมเปิดทดสอบ closed beta ครั้งแรกแบบไม่จำกัดจำนวน โดยจะเริ่มเปิดให้เข้าไปลอง test ได้ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ สามารถเข้าร่วมทดสอบได้ทั้งบน Android iOS และ พี ซี เลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นสายสร้างหรือสายชิลนะคะ ก็สนุกไปกับการสร้างบ้านในฝันไปพร้อมกับการหางานอดิเรกทำที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตกปลาทำอาหารหรือดูนก โดยไม่มีระบบ stamina มาทำให้การเล่นต้องสะดุดนะคะ เล่นยาวๆเพลินๆกันได้เลย และยิ่งเป็นสายเลี้ยงสัตว์แล้ว แล้วก็เตรียมกรี๊ดรอได้เลย เพราะเกมนี้เนี่ยเขามีน้องแมวน้องหมามากกว่า ยี่สิบ ตัวให้เรารับเลี้ยง สามารถให้อาหารและแต่งตัวเหล่าน้องๆได้ด้วยนะ และสำหรับสาย friendly นะคะ เกมก็จัดระบบแนะนำเพื่อนบ้านให้ใหม่แบบสุ่ม สิบ คนทุกครั้งที่เราเข้าเกมอีกด้วยนะคะ ไป make friend และออกผจญภัยด้วยกันได้เลย เพื่อนๆที่กำลังมองหาเกมฮิวใจ อย่าลืมไปลงชื่อ test เกมนี้กันได้เลย แต่ใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็รอเล่นเกมเต็มกันได้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก กันได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามช่อง GameMonday ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและอัปเดตเกมใหม่ๆที่เราหยิบมาฝากกันนะ